ผมชื่อสุภกิจศิริรัตน์อัสดรนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของ Boulder Planet และเป็นผู้ก่อตั้งครับผม Boulder Planet ครับผมก็คือเป็นแบรนด์ปีนหน้าผาจากสิงคโปร์ครับผม โดยที่สิงคโปร์เนี่ยมีอยู่ 2 สาขา และที่เนี่ยเป็นสาขาที่ 3 ซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผม การปีนหน้าผาของเราเนี่ยคือการปีน boulder ทีเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะสื่อในแบรนด์ของเราก็คือ เพื่อโลกของเรา เราสามารถทำอะไรให้โลกของเราได้บ้างนอกเหนือจากการปีนแล้วเราก็คือรักษาสิ่งแวดล้อม ลดขยะ แล้วก็สนุกกับสิ่งที่โลกใบเนี่ยมอบให้กับเราก็คือการปีนหน้าผา ความแตกต่างของ Boulder Planet เนี่ยครับผมหน้าผาแต่ละอันเนี่ยแบ่งกันเป็น 2 แบบหลักๆได้ครับผมแบบแรกก็คือการปีนแบบ Top Rope หรือ Auto Belay ซึ่งที่ Boulder Planet ของเราเนี่ยการปีน Top Rope เนี่ยจะเป็นเครื่อง Auto Belay ล้วน ก็คือหมายความว่าลูกค้าสามารถ walk in เข้ามา แล้วก็ใช้อุปกรณ์ safety เนี่ยสามารถคนเดียวก็ปีนได้เลยครับผมส่วนหน้าผาอีกแบบหนึ่งที่ Boulder Planet เราถนัดก็คือการปีนแบบ Bouldering ครับผมซึ่งหน้าผาแบบเนี้ยก็จะเป็นความสูงตั้งแต่ 3-5 เมตรโดยประมาณนะครับ โดยการปีนแบบเนี้ยข้างล่างก็จะเป็นเบาะลูกค้าสามารถสนุกกับการปีนแล้วก็กระโดดลงมาก็ได้ หรือว่าสามารถปีนไปแล้วก็จับตัวจับปีนลงเพื่อค่อยๆ ลงมาก็ได้เหมือนกันครับผม เราจะมีเจ้าหน้าที่ฝึกสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ safety แล้วก็สอนวิธีการกระโดดอย่างปลอดภัย เพื่อให้ลูกค้าสามารถเล่นโดยไม่ต้องคำนึงความอันตรายของกีฬาปีนหน้าผาครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องการคิดเงินเนี่ยครับผมก็คือเป็นสิ่งสำคัญของการดำเนินธุรกิจของเราอยู่แล้วครับผมเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยวันหนึ่งเข้ามาบางทีอาจจะหลักร้อย200 คนเนี่ยครับผมการที่เราจะคิดหาโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่มาคิดเงินลูกค้าในจำนวนมากๆเนี่ยบางทีคนคนหนึ่งอาจจะจ่ายค่าบริการแล้วเดินกลับมาซื้อของอย่างอื่นเนี่ยเราก็อยากได้โปรแกรมที่มันสามารถ run ได้โดยที่ไม่ต้องติดกับเคาน์เตอร์ หรือว่าสามารถถือไปไหนมาไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับผมอย่างแรกแล้ว Qashier ก็คือสามารถทำเครื่องที่ตอบโจทย์แล้วก็อย่างน้อยความต้องการของลูกค้าเราเนี่ยก็คือส่วนใหญ่การใช้ชำระเงินเนี่ยจะเป็นการจ่ายแบบพร้อมเพย์ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการจ่ายแบบทั่วๆไปบางทีเราก็ต้องมานั่งกดถ่ายรูปสลิปลูกค้า ซึ่ง Qashier สามารถทำตัว Dynamic QR ได้เนี่ยก็คือจะสามารถตอบโจทย์ให้เราได้พอสมควรไม่ต้องมานั่งไล่เช็คให้ลูกค้าอย่างนี้แล้วครับผม ถ้าในมุมมองของการใช้งานนะครับปุ่มแต่ละปุ่มเข้าใจง่าย แล้วก็ทำงานรวดเร็วครับผมคือพนักงานสามารถกดเข้าใจง่าย train งานพนักงานใหม่ๆเนี่ยสามารถทำให้เสร็จภายในวันเดียวเลยสำหรับลูกค้าเนี่ยผมมองว่าลูกค้าหลาย ๆ คนชอบในหน้าตาของเครื่อง เห็นเครื่องแล้วดูดีน่าสแกน และก็น่าจ่ายเงินมากขึ้นครับผม สนใจอยากจะมาปีน Boulder Planet นะครับก็คือสามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์หรือทางโซเชียลมีเดียก็ได้ครับผมทางโซเชียลมีเดียเราจะมีทาง IG ก็คือ boulderplanet.th ทาง Facebook เราจะมี Boulder Planet Thailand นะผมหรือทางเว็บไซต์ boulderplanet.co.th ก็ได้ครับผม